นี่ก็เป็น ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ธัมเมกขสถุป สถานที่ แสดงธรรมของพุทธองค์ มีประชาชนได้ มาบูชาสักการะ เป็น เมกสถุป สถานที่ แสดงธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ที่ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ที่เมืองพาราณสี หลังจากที่พระองค์ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณที่ พุทธคยาแล้วก็เสวยมุต7 สัปดาห์ จากนั้นก็เสด็จมาที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ระยะทางก็280 กิโลพระเจ้าเดินทางมา11 วัน ได้มา พบกับปัญจวัคคีย์ทั้ง5ที่ เจ้าคันธีสถูป ก็ องค์ก็ได้ มาแสดง ธัมมจักกัปปวัตตนสูตรที่ ป่าอิสิปตนมฤคทายวันนี้ ก็มี ในเนื้อหาของ ธรรมจักรก็คือพูดถึง หนทางที่ไม่ควร ปฏิบัติก็คือ อัตตกิลมัฏฐานุโยคการทรมานร่างกาย แล้วก็กามสุขัลลิกานุโยค การ หมกมุ่นใน กิเลสกาม หนทางที่พระพุทธเจ้าให้เรา ปฏิบัติคือ มรรคมีองค์8สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบความสัมมาสังกัปปะความดำริชอบ สัมมาวาจามีวาจาชอบสัมมากัมมันตะการงานชอบสัมมาอาชีโวเลี้ยงชีวิตชอบ สัมมา สองข้อแรกก็คือสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปเป็นตัวปัญญาส่วนสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวนั้นเป็นตัวศีล สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอันนี้เป็นตัวสมาธิเป็นตัวตั้งมั่น นั้นศีลสมาธิปัญญาก็ เป็นแนวทางที่ ปฏิบัติให้ถึงมรรคผลนิพพาน นั้น ถ้าเราปฏิบัติตามหลักนี้เราก็จะได้ ถึงความเป็น พุทธะความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานตั้งมั่นในพระอริยบุคคลก็คือพระ โสดาบันพระสกิทาคาพระอนาคาหรือเป็นพระอรหันต์ นี่ก็เป็นส่วนสำคัญที่ เราได้ รู้มาเห็นแล้วก็ได้ปฏิบัติแล้วก็สถูปนี้ก็เป็นสถูปที่ พระเจ้าโศกมหาราชได้สร้างไว้ในยุค 235 แล้วก็ได้ มีพระบรมสารีริกธาตุที่ประดิษฐานไว้ในสถูปนี้ นั่นก็ถือว่าเป็นสถูปที่สำคัญเป็น สถานที่มีพระพุทธมีพระธรรมมีพระสงฆ์ครบบริบูรณ์สถานที่ตรงนี้ แล้วก็มีพระบรมสารีริกธาตุที่ประดิษฐานอยู่ที่ ด้านในสถูปนี้ ก็ถือว่าเป็น สถานที่ สำคัญที่เราได้มาครบบริบูรณ์สมบูรณ์ ในสถานที่ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ที่ธัมเมกขสถูปแห่งนี้